ไม่น่าเชื่อนะครับปกติฝนไม่ตกนะครับ
ปีนี้วิ่งสุดสะพานเลยนะครับ วิ่งมาข้างๆพี่เมจิครับ
สวัสดีค่ะ พนมหนึ่งคืน อายุยืนหนึ่งปีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่อง My l a m d e d วันนี้จะพาทุกคนเดินทางไปงานวิ่งข้ามโขงนครพนมหรืองานคำม่วนมาราธอนครับ จุดเริ่มต้นของการเดินทางในวันนี้พาทุกคนมาเริ่มที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงวัดธาตุเรนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปไหว้พระธาตุข้างในครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงริมโขงจังหวัดนครพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปไหว้ที่ลานพญานาคครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดรับบีบแล้วนะครับ ที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามครับ ไปรับบีบกันเลยครับ
แสดงหลักฐานการรับวัคซีนนะครับ โอเค เข็มสามตัวนี้จะเป็น wristband นะครับ ก่อนเข้างานนะครับ พรุ่งนี้เราจะมีการตรวจนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สามแล้วนะครับ เป็นจุดสตาร์ทครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ระยะฮาล์ฟมาราธอนหรือ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรกันเลยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะโดรนโดรนมาไม่อยู่โดรนโดรน
ไม่น่าเชื่อนะครับปกติฝนไม่ตกนะครับ มาตกตอนที่เราจะปล่อยตัวพอดี
ขอเกาะไปสักกิโลนะครับ
ครับผม
ที่เหลือก็จะถอยหลัง
เหลือแซงไปเลยครับ เพราะโลแรกมันวิ่งยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราตามลูกโป่งสองชั่วโมงนะครับ อีกสักพักเราก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆ พี่ pacer สองชั่วโมงบอกว่า ปีนี้วิ่งสุดสะพานเลยนะครับ ปีที่แล้วได้ครึ่งเดียวแล้วก็ยูเทิร์น ว่านะ ครับผม บรรยากาศกำลังดีครับ ลุงนิกรสวัสดีครับ ครับ เจ็ด อ๋อสวัสดีครับ สู้ๆครับ อ้าวพี่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ผมเร็วขึ้นเหรอ <laughs> ไปเลยนะ
แรงใจไปก่อนเลย นะครับ
สู้ๆอาทิตย์โซดาครับอันดับสอง เมื่อกี้น้องเบลวิ่งผ่านไปถ่ายไม่ทัน
เราวิ่งพยายามชิดขวาไว้นะครับเลนขวาไว้นะครับ ไม่ขวางเพื่อนนะครับ ตอนลงซัดลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เดี๋ยวเจอกันบนเนินเอาใช่เจอกันเซตไทยครับ
ระวังนะวิ่งสวนมานะครับ โบโซ่
เราวิ่งมายูเทิร์นที่สุดสะพานเลยนะครับ เข้ามาตรงด่าน ที่จะเข้าไปคำม่วนนะครับ ยูเทิร์นอยู่ข้างหน้า ครับ ตอนนี้มายูเทิร์นแล้วนะครับ วิ่งมาข้างๆพี่เมจิครับ
สวัสดีค่ะ โอ้กล้องถ่ายกันไปมานะคะ มาจากเพจไหนคะเนี่ย
ช่องตัวเองครับ
ช่องตัวเองนะคะ
<laughs> ลงได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ กลับตัวแล้วนะคะ ถ้าเลยไปเราจะไปประเทศลาวนะคะ เอาพาสปอร์ตมาด้วยนะคะ
เลี้ยวซ้ายนะครับ
ประเทศลาวครับคำม่วนครับ
ครับถ้าเลี้ยวขวาไปจะโดนจับนะครับ
ตอนนี้เราเกาะ pacer สองชั่วโมงมานะครับ แล้วก็พี่เมจิ
โอ้ยดีมากเลยครับ แต่ถ้ามีแรงก็แซงไปก่อนเลยนะครับ
มาซ้อมวิ่งยาวครับ long run
ยึดขวาของตัวเองไว้นะครับ
ชิดขวาไว้นะครับพยายามชิดขวาไว้นะครับ
สวนกันสวนกัน
เราก็จะกลับตัวขึ้นสะพาน กลับไปไทยแล้วครับ มาเที่ยวคำม่วนประเทศลาว
แอนสู้สู้
ประมาณสองนาที
สองนาทีประมาณสองนาทีครับ
สู้ๆจ้า
แอนสู้ครับ
กลับไทยครับผม
สองสามศูนย์เหรอ
ครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึง ฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไทยแล้วนะครับ ไปเที่ยวลาวมา
นี้นะคะเดี๋ยวเราจะ ที่ไปพร้อมกันนะคะ นะคะพร้อมนะคะ นี่นะคะนะคะ
ตอนนี้เราก็มีเวลาเพียงพอนะครับที่เราจะได้มีโอกาสพูดคุยทักทายกับนักวิ่งอีกเล็กน้อยนะครับ
นี่เราผ่านด่านตมฝั่งไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเข้า นครพนมครับ เข้าสู่กิโลเมตร เกือบจะห้าแล้วครับผมจะรับน้ำจุด ขอบคุณนะครับ สู้ๆครับสู้ๆ เข้าสู่ตัวเมืองนครพนมครับ สู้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  สู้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  กิโลเมตรที่แปดครับ น้องๆนักเรียนโรงเรียน อ่านชื่อไม่ทันครับ แปดกิโลเมตรแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านหน้าอบตอาจสามารถครับมีกองเชียร์เพียบเลยครับ
นอนนครพนมหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีค่ะ
สู้ๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกิโลเมตรที่สิบแล้วนะครับ ด้านหน้ามี น้ำครับ เติมพลังงานก่อนครับ ก็ pacer สองชั่วโมงมาสิบกิโลครับ นี่ครับน่าจะเกาะยาวๆครับ
สู้ๆครับสู้
สู้ๆครับ
ๆอากาศดีครับอากาศดี
ครับ
แดดยังไม่ขึ้นเลย
ดีมากตอนแรกกังวล เมื่อวานตอนมารับบิบ แดดแรงมาก
ก่อนปล่อยตัวมีฝนตกลงมานิดนึง
ครับ โอเคครับสู้ๆครับ
ครับ
ตอนนี้ผ่าน สิบกิโลจะเข้ากิโลเมตรที่สิบเอ็ด เข้าตัวจังหวัดนครพนม วิ่งมาทันพี่มาจากกรุงเทพอีกคนครับ
จากสวนสมเด็จย่านนทบุรีครับ
อ๋อผมมาจากแถวสวนหลวงครับ
อ๋อครับ
กรุงเทพเหมือนกันครับ
ครับ ตั้งใจให้จบเท่าไหร่ครับพี่
<laughs> ถ่ายไปเรื่อยๆครับ
ผมพยายามหนี pacer สองให้ได้
ครับผมอ๋อผมลงช่องตัวเองครับ My Lamded
มาเลยนะครับ
Lamded
แลมเด็ด L
L A M D E D ครับ
D E D
ครับ
แลมเด็ดโอเค
จำแลมผาดไว้ครับ
ครับ
ครับผม พี่ชื่ออะไรนะลืม
ชื่อไก่ครับผม
อ๋อพี่ไก่นะ
พี่ชื่ออะไรครับ
เด็ดครับเด็ด
เด็ดอ๋อมีหน้าลำเด็ด
ครับผม
อ๋อ เป็นคู่แข่งลำผาดนี่
<laughs> ครับ
หนึ่งแฟนเชลซี
ครับผม
คอมอสเอ็ดนะพี่
ครับ สู้ๆ ริมน้ำริเวอร์ไซด์นะครับก็จะมีเหล่ากองเชียร์ออกมา เชียร์นะครับ ตอนนี้ก็จะยูเทิร์นกลับไป ริมแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งลาวอยู่ครับ ตอนนี้มี ตอนนี้มีนักวิ่งฟูลมาราธอนมาแล้วนะครับ ตรงที่เรากลับตัว สู้ๆครับ ฟูลอันดับหนึ่งใช่ไหมพี่ อ๋อ โอ้โหเป็นระยะฟูลมาราธอนนะครับ ด้านหน้าเรา ตามแค่สองร้อยเมตรพอครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานทางจักรยานนะครับ ริม ฝั่งโขงเลยครับ ตอนนี้ สิบสาม กิโลเมตรกว่าๆครับ มาเจอศิษย์ครูดินเหมือนกันครับ คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
เชียนครับ
ชื่อเชียน
เชียน
มาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ดีใจที่ได้พบนะครับ
ครับผม
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ ไม่รบกวนนะครับผม
ผมครับโชคดีนะ
ครับผม ก็เจอคุณลุงเชียนนะครับ มาจากอุบลครับ ศิษย์ครูดินนะครับ สถาวรรันนิ่งครับอีกคนหนึ่งนะครับ ฟูมาอีกคนแล้วครับ ผ่านไป สิบห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ ชั่วโมงยี่สิบห้า ผ่าน สิบห้า กิโลเมตร โดน pacer สองชั่วโมงแซงเป็นที่เรียบร้อย สิบเก้า กิโลเมตรผ่านไปแล้วนะครับ เหลืออีก สอง กิโล สู้ๆครับ ผ่านไป ยี่สิบ กิโลแล้วครับ อีก หนึ่ง กิโลเมตรสุดท้าย ไม่น่าทันลูกโป่งแล้วครับ ประมาณ สามร้อย เมตรสุดท้ายครับ ครับผม สู้ๆ สามร้อย สุดท้ายแล้ว ร้อย เมตรสุดท้ายแล้วครับ ร้อย เมตร สองชั่วโมง
สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะ ห้าหกห้าศูนย์ค่ะ คุณพิจิตรรัตน์ ต้น ต้นโพธิ์
จบไปด้วยเวลา สองชั่วโมง สองนาที
ขออภัยนะคะ
ขอบคุณครับ ไม่ทันเลยพี่ หมด เออ
เขาเขาบอกว่าเป๊ะไงก็เลยคุม
ขอบคุณครับ ครับจบภารกิจคำม่วนมาราธอนนะครับอยู่กับลุงนิกรครับ ลุงนิกรเข้ามาไล่ๆกันเลยครับสองชั่วโมงสองนาทีลุงนิกรมาจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ครับลุงนิกรมาจากนครศรีธรรมราชเพื่อนๆนักวิ่งที่อยู่ในเพจวิ่งต่างๆก็น่าจะจำลุงนิกรได้นะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างลุง
ก็โอเค
ตามเป้าไหม
คือเป้าผมตั้งไว้ไม่ไม่เกินสองชั่วโมง
อ๋อแต่ระยะ
เกินไปนิดหนึ่ง
ครับ ใช่ครับระยะระยะเกินเวลาก็เลยเกินไปด้วย งานงานหน้าว่ากันใหม่ลุงสู้ๆครับขอบคุณครับ พบกับคุณยายอายุหกสิบนะครับเข้าอันดับหนึ่ง ระยะสิบกิโลเมตรนะครับ
ชื่อสุพรรณมาลาอุทลักษ์ค่ะมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะขอฝากนะคะคือเราต้องเอาสุขภาพเราไว้ก่อนถึงวิ่งไม่ได้เหรียญหรือว่าไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นสายรักสุขภาพ รวยอะไรไม่เท่ารวยสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้เราต้องหาเองค่ะโดยการออกวิ่งก็ได้เดินก็ได้ค่ะแล้วก็เราได้มาพบเพื่อน มาดูบรรยากาศ ทำให้เราสดชื่นสุขภาพเราก็ดีค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณยาย ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคุณยายในวัยหกสิบปีนะครับ
อันดับที่หนึ่งนะครับโอเวอร์ชัยนะครับ ในระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ คุณณัฐวัฒน์อินนุ่มทำเวลาไปได้ หนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีสองวินาทีครับอันดับหนึ่งโอเอาหญิงนะครับในระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ คุณรถแก้วอินทกุมารครับ นักวิ่งจากสปปลาวนะครับทำเวลาไปได้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสามนาทีสี่สิบสองวินาทีครับ
ครับจบภารกิจวิ่งฮาล์ฟมาราธอนที่งานเดินวิ่งข้ามโขงนครพนมนะครับงานคำม่วนมาราธอน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและ กดติดตามนะครับท้ายคลิปก็จะพาทุกคนแวะนมัสการพระธาตุพนมครับเป็น แลนด์มาร์คหรือเป็นสถานที่ที่ใครมานครพนมก็ต้องแวะไปนมัสการพระธาตุพนมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับเดินได้ไม่เป็นไร ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ